กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือนพี่น้องเอ้ยป้าดพี่น้องเอ้ยต้องหกตกใจมีข่าวด่วนพี่น้องเอ้ยเหตุด่วนเหตุร้าย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC ทุกท่าน มีคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อ อัน 15ค่ำเนาะ
เดือนแรม เดือนแรม15ค่ำ
แม่น
แม่นแม่นบ่เฮ้ย15ค่ำเดือน12 วันลอยกระทง
เออ แล้วก็มี
แต่ว่าเราบ่ได้ไปลอยกระทงหรอกพี่น้องก็ลอยอยู่ในมุ้งคือเก่า
อันกบกินเดือนพร้อมพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันตัวนี้น่ะเป็นอัน ประเด็นบ่นะปานใดเพราะว่าช่องอื่นก็หลายช่องลงแหละเนาะ
แม่น
ที่ประเด็นเฮาหลักๆที่มาเว้ามื้อนี้ก็คือพี่น้อง
ระเบิด
มีอัน เจ้าของนาทงหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะซึ่งว่าเพิ่นอยู่บ้านของพ่อน้องเดือนพุ่นแหละเนาะ
อยู่บ้านโซกไส้พี่น้องเอ้ยบ้านของพ่อน้องเดือน
เพิ่นตัดข้าวอยู่ดีๆพี่น้องเอ้ยเฮาสิเว้าสู่ฟังเนาะ
จังได้ก็ย่าเล่าให้ฟังดูย่า
แล้วว่าแล้วลงอัน เขาแล้วลงไปตัดเขาแล้วแล้วเหลือตาแนมหาห้อยหนูแล้วว่านี่แหละ
โอ
เหลือตาแนมหา
้
เออ
ห้อยหนูเหลือไปเห็นอยู่ในคันแล้วว่ามันพันอยู่ในคัน
โอ้
โอ้
มันใหญ่อยู่บ่
จักแต่อันนี้ก็ยังบ่ทันได้เห็นได้ยินแต่เขาว่า ซัมบี้แข่งว่าซั่น
โห
ป๊อซัมบี้แข่ง ซัมบี้แข่งแล้วบ่น้อยแล้วพี่น้องเอ้ยระเบิดลูกนี่เนาะ
ป๊าด
ยัง
เพราะว่าแถวนั้นเป็นเดินยุ่นเด้เฮ้ย
โอ้ท่านั้นเป็นเดินย่นบ่
เออเดินยุ่นได้แถวนั้นเดินยุ่นเก่าเนาะ
อุ้ยเป็นตาย้านเนาะซะ
อ่ะเออ
โอ้เขาก็เฮ็ดนามาหลายผ่าหลายปีแล้วมันคือบ่เห็นแตกเนาะมันด้านแล้วบ่
เราดูดน้ำใหม่ดิ
โอ
เออดูด้น้ำ
เราดูดน้ำใหม่แหละ ดูดขึ้นขั้นบัดนี้
โอ
อืม้
ดูดน้ำใหม่ยันแม่น
ดีนะดีนั้นบ่แตกจะรถดูด
โอ้ แม่นตอนเขาดูดน่ะเนาะ
เกือบตายผู้ดูด
เออ
ยังโชคดีอยู่ยังว่าเราเซ็น
นี่แหละ
เออ เดี๋ยวมื้ออื่นนั่นสิพาพี่น้องไปเบิ่งเหตุการณ์ที่จริงเหตุการณ์จริงเนาะพี่น้องว่าเป็นจังใด
เห็นคนพบมัน จะได้กระถารุ่นหาชมเนาะ
ก็รอลุ้นเบิ่งว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นจะให้เราถ่ายคลิปออกหรือจังใดพี่น้องมื้ออื่นนั่นสิไปแต่เช้าๆเพื่อท่านผู้ชมพี่น้องเอ้ย
เพื่อ FC ทุกท่านเนาะ
เพื่อ FC เนาะ สิไปตั้งแต่ตี 3พี่น้องเอ้ยไปฮอดตี 4ไปถ่ายก่อนตำรวจมา
ป๊าดพี่น้อง ขึ้นสภาพดูพี่น้องซัมบี้แข่งว่าซั่น
<laughs> ดำขลืออยู่ซ้ำ
พี่แหละมันก็สิพี่แหละเนาะ พี่แหละ ผู้สิยาวพี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันเป็นจังไดมันเป็นกลมๆยาวๆบ่รู้จังได
กลมยาวช่วยแล้วเขาว่า
เออโทรหาปู่ลอย
คือมากล้วย คือมากล้วยง่าวนี่บ่จัก
โทรหาปู่ลอยดู
ลักษณะมันได้ยังบ่ทันชัวร์ว่ามันแม่นระเบิดหรือว่าลูกอิหยังก็แท้แต่ว่า คิดว่ามันน่าสิแม่นสงครามตั้งแต่เฮิงพู้นแหละคิดว่ามันน่าสิพังแต่เฮิงพู้นแหละเนาะแต่สมัย
อืม
โอ้
สงครามบ่จักแต่ว่ามัน
แม่น
โชคดีที่มันยังบ่แตกหั้นนะ
โอ
แม่นๆ
แต่ว่าลักษณะอิหยังนี่ยังบ่ทันได้ชัดเจนเพราะว่าเขาเจ้าก็บ่ทันได้ขุดขึ้นมาเด้
้
โอ้
ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปเก็บกู้
แต่เราเว้า
เดี๋ยวสิโทรหาอันน้าบ่าวพี่น้องเอ้ยผู้ที่เพิ่นนั่น อยู่ใกล้ว่าซั่นซะเนาะได้ไหม
แม่น
โทรหาบ่ร้อยก่อน
หือ
โอเคโอเคโทรหาบ่ร้อยก่อนเด้อ
เออ โอเคโอเค
ขอบใจหลายๆ
อาจิโตหาผู้เพิ่นฮู้พี่น้องเอ้ยคือน้าบ่าวของผัวน้องเดือนหน้าน่ะติดกับเพื่อนของน้าบ่าวผัวน้องเดือนพี่น้องเอ้ย
แม่ เดี๋ยวใช้เลย
บ้านผัวน้องเดือน
ลำแก้วนี่เนาะ
โทรด่วนเหตุด่วนเหตุร้าย <laughs> ถ้าอัน
เปิดเน็ตอยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ยรุ่นนำกันพี่น้อง ว่าสิได้เรื่องเล่าวหรือบ่เรื่องนะเฮ้อติดพี่น้องติด
ว่ามันก็คนลุกพี่น้องเฮาก็ขืดเป็นตาญาติเนาะระบงระเบิดนั่นนี่แบบว่า
ติดพี่น้องรุ่น ไปเบิ่งอันเบิ่งดาวกินเบิ่งอันกบกินเดือนพี่น้องเอ้ยใช่เลยเฮ้ย
บ่เห็นดอกเว้ย
ไปถึง
บ่เห็นบ่โอ้แม่นอยู่น่ะ
เบิ่งบ่เห็นดอก
เอาว่านี่
ฮัลโหล ฮัลโหล
ว่า
อัน
ได้ยินอยู่
อันตอนนี้อันคอยอันถ่ายคลิปอยู่อันขอสัมภาษณ์ในอันว่าพบพ่อระเบิดนะแม่นอันเรื่องจริงอยู่บ่หรือว่าจังใด
แม่เรื่องจริง บ่ได้เรื่องปลอมมื้ออื่นเพิ่นสิมาเก็บกู้เอามื้ออื่นน่ะ
โอ
โอ้
้
แบบติดต่อเจ้าหน้าที่ไปเก็บกู้คักแน่บ่ย่า
อันไปแจ้งเจ้าหน้าที่บ่สาวพิมพ์
อื่น แม่นแม่น
โอ้เพราะว่าบ่กล้าเฮ็ดเองเนาะ
แม่นแล้ว
โอ
ไปแจ้ง้ บ่กล้าเลยลูกมันใหญ่นี่สำคานี่
ปาดที่โต
ความยาวมันบ่ฮู้
บ่ใหญ่ซ้ำขา
มันพังดินเลยพอกับบ่ฮู้
โอ้มันพังมันโผล่ขึ้นมาแต่อันสดมันบ่ย่า
แม่น
โอ้ถ้าสำคัญโผล่มาเถอะมันสวยลงมันคือระเบิดยาวๆที่เราเห็นต่างๆมัน
ใหญ่ได้เฮ้ยบ่เห็นแต่อยู่บ้านอันนั้นพู้น
สำออกซี่เนาะสำออกซี่เนาะ
แม่นน่าสิซ้ำ
บ่ซ้ำนั่นซ้ำบ่ซ้ำนั่นดอกบ่ซ้ำบางออกซี่ดอก
บ่ซ้ำ โอ้
น่าสิน้อยรุดหันเนาะ
เออ
โอ้
เพิ่นสิให้ถ่ายคลิปอยู่บ่นี่จะพิมพ์สมมุติว่าเฮาเมื่อนี่
มา มาก็มาท้ายเลยมื้ออื่น
ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นสิให้ถ่ายอยู่บ่
ไป
ก็ขออนุญาตเพิ่นเนาะ
ข่อยได้ยิน ข่อยก็ยังลงไปถ่าย
ถ่ายเลย
<laughs> บางแรง
เออมี
เอาลงเลยดิ
ลงกระถ่ายพยายามมันภาพนิ่งๆในสิแซ่ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
มี เห็นบ่จะพิมพ์ก็ว่าเฮายืนเบิ่งด้วยตาเปล่านี่เห็นบ่ก็ว่า
นะ ก็เห็น เห็นนะเฮ้ยเนาะ
ชี้ยังเนี่ย
มันพ่นขึ้นมาจากดินกับประมาณนั้นไม่ สองอัน สองอัน อันนี้ก็สองคืบมือผู้ใด
ป้า
อ๋อ
มันพ่น เออ
สองคืบมือก็ยาวเติบแล้ว
มันมีของหัวปิ่นมันน่ะหัวปิ่นมันอย่าคืออันบ้างออกซี่หันเด้เพ่ง
โอ
แนวบิ้ดนั่นน่ะ
เออ
โมเมนต์ออกซิห่างเขาไปถีบตี
เออ ลูกปืน ลูกปืนใหญ่บ่แม่นระเบิดบ่ ลูกปืนใหญ่ได้เพ่งบ่แม่นระเบิด
โอ
โอ้ลูกปืนให้ญ่
ลูกปืนใหญ่หัวลูกปืนใหญ่ก็ระเบิดได้คือกันได
ว่าเขาลูกปืนใหญ่เขาไม่ใหญ่ไปนะลูกปืนที่เขาใส่อันเนี้ยของรถเนี่ย
รถถังบ่
รถถังบ่
จนมันเข่าขี้เมียงแล้วอันหัวอันนั้นมันน่ะ
เออ หรือว่าบักแน่แบบปิ้วต่ำ
RPG บ่
ค่อยยังบ่หามเข้าใกล้
โอ
น่ะอย่าเข้าได้ยาเอ้ยบ่คุ้มนะ
้ย เข้าไปบัดสิ <laughs> ดวงบ่ดีเนาะไป ย่างไปบัดสิดินสะเทือนเนาะว่า
เหลือแต่สื่อเลยเนาะ
<laughs>
เหลือแต่ชื่อบ่ได้เห็นทาง YouTube
ส่องซะพิมพ์มาเพิ่นดับเลยพี่น้อง
เออ
ดับสอง
เนาะเพิ่นอยู่ใกล้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแถวนั้นมันเป็นอันพื้นที่ของอันสนามบินเก่าเนาะแถวนั้นเนาะเขาเอิ้นเดินยนต์เก่าเดินยนต์เก่าแถวนั้นเนาะ
เดินโยมเก่าตะกี้
โอ
แล้วมันก็
้
มัน
สิมีพี่น้องเอ้ย แต่ว่า
ในติ้งคันนะ
อื
มันอยู่ในติ้งคัน
แต่ว่า
แบบน้ำเสาะน้ำมันนั่นละกะมันก็เห็นแบบนี้
โอ้ โผล่ขึ้นศอก สองคืบนี่ก็ศอกหนึงเนาะ
และบัดนี้มันนั่น
ป้าโผล่
สมมุติว่า <coughs> มันนั่นมันน่าสิแตกแล้วบ่หรือว่าบ่ทันได้ใช้งานหรือว่าจั่งใดหรือว่าเจ้าคิดว่า
มันบ่ทันได้แตกมันบ่ทันได้
เออ นะสัญญาณบ่
มันมีสัญญาณ
มันบ่ทันได้แตกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
หรือว่าเขาไปพังไว้แล้วเขาตายก่อนบ่จ๊ะ
บ้าซั่นบ่ มันเรือแบบ
โอ้ยว้าว
เดินยนต์เฮ้ย
อ้าวแบบว่าเขาสิไปเห็นสงครามแล้วเขาไปพังไว้แล้วผู้พังน่ะตายก่อน
ไผสิไปพังไว้เนาะเขาก็เอามาไว้ใช้ เพื่อสิไปใช้อยากใช้เพื่อสิไปขุดเอาแต่ว่าเขาก็ยิงหัวจะทิ่มก่อนแหละ
ก็เป็นยิง ไปอันนี้ พระเจ้าก็ยิงไป
ยิงไปแล้วมันบ่แตกบางอันก็เนาะ
บางอันมันก็บ่แตกบางลูกก็บางลูกมันก็ตามนั่นตามนี่มันก็แตกไป
เออ เออ
อันนี้มันบ่แตกอันนี้นะ
โอ้แบบยิงไปแล้วมันบ่แตกเนาะ
แต่ว่ามันก็
บัวนางว่าเด้แล้วก็ แล้วตัดเข่าแล้วก็เห็น
โอ้ยดีแต่
อืม ใบพัด
ใบพัดบ่ไปตำนะซะหัวมันหั่นเนาะ
บ่ใช่ยังว่าใช่อยู่
เออเออ
แต่พอแห้งว่าตายสุดช่องอีกแล้วว่าแต่เอ้ยว่าบ่ได้ยังดอกเจ้าว่ะ ยัง
อืม
<laughs>
แต่หัว
เออ
มันว่าโอ๊ะบ่ตายง่ายดอกตอนนั้นก็ยังคืนมาว่า
เพิ่นเป็นหยัง
เออ ตัวเพิ่นเว้าว่ารอดตายคืนนั่นเด้ ก็มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่พ่อน้องเดือน
สมัยเฮาไปล่มไปแหลงพุ่นล่ะ
เออตั้งแต่บ่ทันได้เกิดดอกเฮาน่ะ
บ่ฮู้ดอก แม่น
ได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าสู่ฟังว่านี่นั่นเป็นเดินยนต์เก่า
ที่ คือเฮาก็อยากเฮ็ดอยู่พี่น้องมื้ออื่นแม่น้องเดือนก็สิไปเบิ่งเนาะก็ถ้ามีเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิ
มาเบิ่งโลด
สิขออนุญาตเบิ่งเนาะ
อันแม่นเพิ่นก็สิเฮ็ดฟางกั้นไว้บ่ได้อันตรายเพิ่นก็บ่ให้เข้าไปเฮาก็สิฮู้เนาะ
ถ้าว่าเห็นลูกหนึ่งแล้วบัดนี้เขาสิมาค้นหาอีกได้อบัดนี้ เนาะ
อืมแม่นแม่น
เขาสิต้องทำการสำรวจค้นหาบ่แล้วบัดนี้
แม่นเพราะอย่ามันแตกใส่ประชาชนเนาะ
แม่น
เจ้าของหน้าเอาอันน้ำอืบเมียนซื่อๆนั่นแหละ
เออ
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ทันได้เห็นนั่น
เออต้องมื้ออื่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันค่ำก็เห็นตอนจักโมงหยา
<laughs>
ให้พวกทหารมาเอา
โอ้เขาเห็นจักโมงหยา
อืม
คือว่า2 โมงมันเห็นน่ะ
โอ้
2 โมงก็ยังเว้นอยู่
เห็น 2 โมงก็เพื่อสิไปบอกหมู่เพื่อสิโต้แจ้งนับเจ้าหน้าที่มันก็ค่ำเนาะ ต้อง
3 โมง 4 โมงก็เลิกเรียน
ต้องมื้ออื่น โอ้ มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยอันเจ้าหน้าที่เพิ่นสิไปเก็บ
เดี๋ยวผู้ใดถ้าอยากฮู้อยากเห็นเนาะ ก็ติดตามรับชมไว้ของช่องพ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ยแล้วก็เขาไปติดตามรับชมช่องอันชาวพิมพ์พาเพิ่นนะเนาะ
แม่น ซ่อง
อืม
ซ่องน้องเดือนพี่น้องโมเมนต์ซ่องพอน้องเดือนผิดพี่น้อง
เพิ่นอยู่ใกล้ ช่องน้องเดือน
พอน้องเดือนมันมีซ่อง
พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเฮาสิไปถ่ายให้เบิ่งมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ว่าเป็นจังใดว่า
เป็นจังไดเนาะไปเบิ่งสถานการณ์แท้
สัญลักษณ์ของ ลูกปืนใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วก็
เท่านี้แหละชาวพิมพ์โอเค ขอบใจหลายๆเด้อนี่แหละ
แล้วก็เฮาสิพาไปเบิ่งว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเก็บกู้จังไดเนาะพี่น้อง
แม่นเฮาก็บ่เคยเห็นพี่น้อง
เพิ่นจะอนุญาตให้เฮาถ่ายเนาะพี่น้องแต่ก็ที่เว้ามาคำใดที่บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัย FC ทุกท่านเด้อคำใดที่แม่น้องเดือนเว้าบ่ถูกบ่ต้องเสียงหัวเราะไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนก็บ่ฮู้บ่จักเนาะ
แม่น คนเส้นตื้น
อ้าว
เว้าหยังก็หัวไปนำ
มาเว้าก็เส้นตื้น
เฮ็ดนะอะไรซีเรียสอยู่ระเบิดสิแตกบ่ได้ก็ยังบ่ฮู้ยังสิมา
พบกันใหม่คลิปหน้าเลยพี่น้อง
ได้ดอกบ่แม่นหน้าเฮาพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
อ้าวบอกอีกอย่างว่าแม่นหน้าเฮา
อืมบ่แม่นหน้าเฮาไป
เป็นหยัง